คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็ที่ทางที่พักทางบ้านของบิ๊กแจ๊สนะคะเพราะว่ารายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่าทางบิ๊กแจ๊สเนี่ยก็พร้อมที่จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ครับ ลงโต๊ะแล้ว
ใช่สีหน้านี่ยิ้มแย้มนะคะข้างๆเนี่ยคุณวันอยู่บำรุง
อืม
นะคะก็มาด้วยแบบนี้นักข่าวก็รอ standby เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสดๆกันหน่อยค่ะ
ถ้าถ้าตามที่ ทีมงาน นะครับที่ที่ดำเนินการ ยอดยังไม่เป็นทางการนะฮะแต่ขณะเดียวกันที่เป็นทางการที่อบจเนี่ยเท่าที่เราเช็คข้อมูลมาเนี่ยเราก็อยู่ที่เก้าสิบน่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่คะแนนอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้ก็เราเรานำอยู่เกือบ หกหมื่น นะครับเกือบ หกหมื่น แต่ขณะเดียวกัน พี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะของเราตอนนี้น่าจะยอดอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดนะครับยอดก็จะหายไปจากครั้งที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สามแสน คะแนนนะครับแต่วันนี้เนื่องจาก มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนมาเลือกน้อยเนื่องจากฝนตกหลายระลอก นะครับแล้วก็นอกจากนี้พี่น้องประชาชนบางครั้งก็ เบื่อการเลือกตั้งนะครับอันนี้เราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคิดแบบนั้นว่าเบื่อการเลือกตั้งเพราะผมถือว่าผมพูดเสมอว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นายกอบจเป็นตำแหน่งที่ มันสำคัญแล้วก็ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนจริงๆนะอันนี้
ที่ออกมาเป็นการสะท้อนอะไรไหมครับ
มันมันคิดได้หลายอย่างนะเพราะว่าผมเองเนี่ย ถามว่าผมคนเดียวทำได้ไหมไม่ได้ นะครับผมต้องขอบคุณนะทีมงานท่านสจทั้งหมดนะครับที่ช่วยกันนะครับแล้วก็ระหว่างเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ไม่ทอดทิ้งผม นะครับพร้อมที่จะยืนหยัดอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าเราเห็นยอดคะแนนตอนนี้เราเห็น หนึ่งแสนเจ็ด เนี่ย นะครับหนึ่งแสนเจ็ด เราหายไป หายไปเท่าไหร่หายไป สามหมื่น ถึงจะเท่ากับคะแนนครั้งที่แล้วที่เราได้ สองหมื่น เอ้ยสองแสน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน นะครับแต่ครั้งนี้คะแนนหายไปประมาณ สามหมื่น ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ นะครับแต่คะแนนที่หายไปเนี่ยสาม สามหมื่นคนที่ไม่มาเลือกเนี่ยเราแสนเจ็ดเอง นะฮะแต่เราชนะ นะฮะเราชนะถึงเท่าไหร่เกือบ หกหมื่น คะแนน นะครับแต่ว่ายอด หกหมื่น คะแนนที่ชนะมายังไงถ้าเราคิดกันน่ะ ถูกไหมคราวที่แล้วเราได้ สองแสน แต่เราแพ้พันกว่า นะครับแต่วันนี้เราได้แค่แสนเจ็ดยอดไม่ถึง สองแสน แต่ชนะถึงเกือบ หกหมื่น อันนี้ฝากพี่น้องประชาชนฝากคนไปคิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคราวที่แล้ว นะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ นะนี่ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนปทุมด้วยใจจริงๆเลย ที่วันนี้ผมถือว่า พี่น้องปทุมธานีนะคืนความชอบธรรม นะครับคืนความชอบธรรมให้ผมแล้วผมเองก็ยืนยันว่าผมกับทีมงานเนี่ย จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนคนปทุมผิดหวังโดยเด็ดขาด นะครับแล้วสิ่งที่ต้องรีบทำตอนนี้นะก็ฝากว่าอุทกภัยกำลังจะเกิดแบบที่เราคาดการณ์กันไว้แล้ว นะหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเดินหน้าต่อนะครับเดินหน้าต่อไปกับทีมงานนะครับวันนี้ผมขอบคุณจริงนะอย่างน้องๆหลายคนถามผม นะถามบอกวันนี้ ตั้งแต่บ่ายแล้ว วันนี้พี่เหลิมมาหรือเปล่า พี่เหลิมมาครับนั่งอยู่ข้างบน แล้วมาไม่ใช่เพิ่งมา ตอนนับคะแนนเสร็จวันนี้พี่เหลิมมาตั้งแต่บ่ายสอง นะครับแล้วถามว่า น้องถาม ถูกไหมผมถามว่าแล้ววันนี้หลานวันมาไหม หลานวันแต่ไม่ได้มาวันนี้แต่มาตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะมาแห่รถอยู่กับผมห้าชั่วโมง เออเขามาไม่ได้มาแต่มาด้วยกันเมื่อวาน นะฮะอันนี้ก็คือขอบคุณในความจริงใจ นะที่มีต่อกันแล้วก็ยืนยันว่าชีวิตนี้ไม่ว่าจะเป็นอยู่บำรุงหรือทุ่งประจาง เราไม่ทิ้งกันแล้วที่สำคัญที่สุดไม่มีทิ้งประชาชนโดยเด็ดขาด นะวันนี้ขอขอบคุณ นะขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ฮะ พร้อมทำงานทันที นะครับพร้อมงานทันทีครับ
คนละขั้วกับรัฐบาลกังวลใจไหมคะว่าการทำงานจะ
พร้อมทำงานทันที
อืม
คนละขั้ว
เนี่ยนะคะ
เนี่ย ขอบคุณประชาชนที่สนับสนุนตนเอง
อ่า
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเดินหน้าต่อทีมงานก็พร้อมทำงานต่อเนื่อง
ใช
พี่เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยมาตั้งแต่บ่ายสอง
่ อืม
รวมทั้งวันอยู่บำรุงก็มาตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า
ช่วยหาเสียงขอบคุณในความจริงใจที่ยังมีต่อกันไม่ทิ้งประชาชนแล้วก็ขอบคุณ คือ มีคนแซวกันในโซเชียลว่าที่ผลคะแนนมันออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกับว่าคนปทุมเนี่ยเขาไม่อยากไปเลือกตั้งรอบที่สาม
ค่ะ <laughs> อ่าเขาจะ
เขาอาจจะเบื่อหน่ายว่า
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเลือกลุงชาญเหมือนเดิมเนี่ย
อืมอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออคนก็เลยอ่ะงั้นก็เลือกบิ๊กแจ๊สก็แล้วกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นการเรียกว่าคนในโซเชียลเขาก็แซวกันนะฮะ
อ่า ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บิ๊กแจ๊สบอกเนี่ยนะคะว่าพอไปดูสดสิทธิ์ที่คนมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะก็
ครับ
ลดลงก็
อืม
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเบื่อการเลือกตั้งไหมแล้วก็มีปัจจัยอย่างเช่นเรื่องฝนตกฝนตกด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ ราคะแนนเอาคะแนนขึ้นมาดูอีกสักรอบหนึ่งตอนทุ่มสามสิบเจ็ดนี่คุณผู้ชม นี่นะคะ
โห
โอ้ ไปไกลเลยนะ
<laughs> ก็เรียกว่าไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าโหเนี่ยฮะ
เออ ใช่ก็สักประมาณ ห้าหมื่นนะ
ห่างกันเยอะทิ้งห่างกันเยอะฮะคือเอาพูดตาม
นะคะ
หลัก คณิตศาสตร์นะ
อืม
คะแนนที่จะพลิกขึ้นมา แล้วชนะตอนนี้มันคือมันนับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ
ใช่เพราะว่าตอนที่บิ๊กแจ๊สแถลงข่าวเมื่อสักครู่เนี่ยก็บอกว่าคะแนนตอนนั้นเนี่ยสัก
มันยากอยู่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างไม่เป็นทางการไอตอนที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่เป็นทางการที่บิ๊กแจ๊สบอกตอนนั้นนำอยู่ หกหมื่น
อืม
ที่เราฟังกันสดๆเมื่อเมื่อตะกี้นี้นะคะแล้วก็บรรยากาศแน่นอนกองเชียร์ก็เฮกันละค่ะเห็นบอกว่ามีตอนที่อันนี้นักข่าวรายงานมานะว่ามีตอนที่บิ๊กแจ๊สเนี่ยก็ไปกราบคุณแม่ด้วย
อ่า
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็มาให้กำลังใจนี่นะคะทีนี้ไม่มีข้อมูลถ้าคุณผู้ชมย้อนไปนี่ภาพบรรยากาศเป็นมงคลชีวิต แบบนี้ นี่นะคะบรรยากาศชื่นมื่น
ครับ
นะคะ
ทีนี้ต้องพูดถึงฝั่งลุงชาญบ้างหน่อยนะฮะคือคู่แข่งที่สำคัญฮะนายชาญจากพรรคเพื่อไทยนะฮะ
อืม
เอ่อเรียกว่าครั้งครั้งก่อนครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับในการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับนายชาญได้คะแนนมากที่สุดก็คือ
ครั้งที่แล้ว อืม
สองแสนสามพันสามสิบสอง คะแนน
อืม
ห่างกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยคือชนะไปเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คะแนน
คือ น้อยอ่ะขี่ขี่กันอ่ะ
ตอนนั้นก็ว่า โหเชือดเฉือนเชือดเฉือนเฉียดฉิว
เฉียดฉิว อืม
บิ๊กแจ๊สเองตอนนั้นก็คงแบบ โอ้โหไม่น่าเลยไปพลาดตรงไหนมันชนะแค่พันแปดเองแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
คือทั้งสองคนเนี่ยก็เลยมาเป็นคู่แข่งที่น่าจับตากันอีกครั้งในรอบนี้นะฮะ ในแง่ทางการเมืองของสนามเลือกตั้งนี้ก็เป็นมากกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเพราะเชื่อมโยงไปที่การเมืองระดับชาติก็เลยถือเป็นนัดล้างตาว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือไม่อ่ะคือพูดง่ายๆก่อนหน้านี้ไอ้ครั้งแรกเนี่ยที่ว่าชนะไปแล้วก็มีปมที่ร้องเรียนกันก็คือ
อืม
นายทักษิณชินวัตร
อืม
ก็ไปโผล่ที่เหมือนเป็นงานเลี้ยงใช่ไหมของงานบวชแต่ของฝั่งลุงชาญอย่างเงี้ยฮะ
งานบวชงานบวชใช่ไหม อืม
คือตอนนั้น บิ๊กแจ๊สก็เหมือนส่งคนไปร้องเรียนเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เรียกว่ามีการออกก่อนหน้านี้เหมือนออกสื่อกันมาในลักษณะที่ว่าเหมือนเอ๊ะไม่ถูกกันแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ที่บิ๊กแจ๊สแถลงก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ทะเลาะกับใครนะทำงานคู่กันได้ทำงานได้กับทุกขั้ว
อืม อืม อ่ะ อ่า
ว่ากันอย่างนั้น
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมภาพสองฝั่งเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาเต็มเลยก็ได้นะคะเอ่อบ้านลุงชาญเนี่ยบรรยากาศนะคะ
เงียบเหงา
บรรยากาศเงียบเหงา
เงียบเหงา
อืม
ลุงชาญอยู่ไหนไม่รู้
อืม
ลุงชาญพวงเพชรนะฮะ
เนี่ยนะคะเออเงียบเหงา
คือมันมันก็มีเอาอย่างนี้มันก็มีคำถามมานะว่า
อืม
ถ้าคือ คือที่ต้องเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่เนี่ยนายกอบจ.ปทุมธานีก็เพราะมันติดปัญหาเรื่องคุณสมบัติเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคุณชาญพวงเพชรเองที่กกต.เขาว่ากันมาถูกไหมฮะ
อืม อืม
ก็เลยมีต้องมีการเลือกตั้งตรงนี้ใหม่แต่พรรคเพื่อไทยก็เรียกว่าวัดใจอะฮะพรรคเพื่อไทยก็ยังส่ง ลุงชาญพวงเพชร
อืม
ลง เลือกตั้งในรอบที่สองเนี่ยเหมือนเดิม
อืม เพราะป้ายมันก็ขึ้นแบบนั้นนะคะ
อืม
เออ แต่ว่าเหมือนการแถลงข่าวยังไม่จบใช่ไหมของบิ๊กแจ๊สเนี่ยเพราะนักข่าวเนี่ยก็ส่งคำถามไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยนะคะข้อมูลรายละเอียดอีกเนี่ยเพิ่มเติมเดี๋ยวก็
ผมไม่ไม่ไม่กังวลนะเพราะผมถือว่าผมไม่ได้ไม่ได้เราอยู่
ครับ
จะมีมาอีกนะคะ
ในกรอบตลอดแล้วเราก็
อย่างเช่นที่เทคก็บอกว่า
ทีมกฎหมาย
อืม
บิ๊กแจ๊สพูดถึงการทำงานร่วมกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ทำให้เป็นปทุมธานีโมเดล
เราเนี่ย เขาจะเตือนตลอดแม้แต่ ป้ายที่ติด ผมบอกได้เลยผมว่า
ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นศูนย์รวม
ป้ายเราก็ย่อขนาดมาเป็น
ครับ
อันนี้นะคะก็
ป้ายเรียว
คือ
เป็น
นะฮะลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเห็นว่า
อืมคือบิ๊กแจ๊สบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ลงมาสนับสนุน
มีพี่น้องประชาชน โทรมาตลอด
นายชาญพวงเพชร
เฮ้ยทำไมไม่เห็นป้ายเบอร์สาม
ให้ไปดูป้ายหาเสียงของลุงชาญได้เลย
ทำไมไม่เห็นรถเบอร์สาม
แต่ถ้าดูป้ายมันก็มี
เราไม่มีรถใหญ่
ไม่มีการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทย
วิ่งไปกันเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ป้ายไหนป้ายนี้ไหมอันนี้หรือติดที่บ้านไง
เพื่ออะไรเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้ ตอบไม่เกินสองล้านบาท
อ่า
ติดอันนี้คือติดที่บ้านกับติดที่
ครับ
อืม
หาเสียงเนี่ยป้ายเดียวกันไหมอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
อ่า อ่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากบิ๊กแจ๊สนะคะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูช็อตนี้หน่อยขอภาพขึ้นมาเต็มหน่อย
โอเคไหมพี่แข
จบการแถลงข่าวนะคะก็เรียกว่า
ไปแล้วชูมือแล้ว
เป็นการประกาศชัยชนะได้ไหมอย่างไม่เป็นทางการ
อืม
นะณเวลานี้นะคะคุณผู้ชม
การเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมกันหน่อยนะครับทางคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยให้สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็พูดถึงประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะฮะว่าไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงนี่แล้วไปขึ้นรถด้วยเนี่ยแต่ว่าทางบิ๊กแจ๊สก็บอกแล้วว่าลงทะเบียนไปแล้วนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะครับที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงบิ๊กแจ๊สเพราะว่าตนเองก็รู้กฎหมายพร้อมช่วยอาแจ๊สขอให้บอกมา
อืม อ่าค่ะ อืม
ยืนยันขออนุญาตลุงป้อมแล้วว่าจะมาช่วยอาแจ๊สหาเสียง
นี่นะคะเพราะว่าอย่างตอนที่ บิ๊กแจ๊สแถลงข่าวก็ตั้งนั่งเคียงคู่กันเลย นี่นะคะภาพบรรยากาศ
อืม
เอ่อส่วนเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่บิ๊กแจ๊สเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศชัยชนะไปเนี่ยนะคะก็มาที่ฝั่งของลุงชาญ ตอนนี้ตอนนี้ยังสัมภาษณ์อยู่หรือว่ายังไงคะทีมงาน อ่าเราเราไปลองไปฟังดูหน่อยไหมคะ
อืม
ไม่เบื่อ ก็จะขอช่วยพี่น้องชาวปทุมธานีแล้วก็
ไลฟ์อยู่นะ
ทีมงานของ
เสียงไม่ได้
ก็ ม้วนเดียวจบนะคะ
อ่าจบพอดี แต่ก็เอ่อก็หลังจากที่บิ๊กแจ๊สเนี่ยแถลงเสร็จไม่นานนะคะ
ครับ
ลุงชาญเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ไม่ได้มีการตั้งโต๊ะอะไรนะคะ แต่ว่าก็ออกมาแล้วก็นักข่าวเนี่ยก็ยื่นไมค์สัมภาษณ์ ประเด็นเนี่ยที่จับใจความเบื้องต้นนี่นะคะ ลุงชาญก็ได้ขอบคุณจำนวนของพี่น้องประชาชนที่มาลงคะแนนเสียงให้ แล้วก็บอกว่าแม้ว่าจะได้แสนกว่าเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก แล้วก็บอกว่าทำแล้วเออทำดีที่สุดแล้วทำดีแล้ว
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยชนะไม่ได้ ก็จะทำงานต่อไปไม่ทิ้ง คนปทุมธานี คือเหมือนกับว่าถ้าคนปทุมธานีเนี่ยเอ่อต้องการที่จะเรียกใช้เนี่ยนะคะก็ให้นึกถึงลุงชาญใจดีได้เลยนี่นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แล้วก็คุณผู้ชมไปดูคะแนนล่าสุดกันหน่อยนะคะเอ่ออัปเดตตอนทุ่มห้าสิบสี่นาทีตอนนี้เออนี่
เมื่อกี้นี้เลยอ่ะ คุณชาญพวงเพชรก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
อืม
บิ๊กแจ๊สอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน
อืม
คือตอนครั้งแรกอะเนาะ คุณชาญพวงเพชรเนี่ยได้ สองแสน กว่า
อ่าใช่
ใช่ไหมอ่า
หล่นไปเยอะนะหล่นไปเยอะนะคะ
ตอนนี้ หล่นไปเยอะ ก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นอย่างที่โซเชียลเขาแซวกันก็ได้ว่า
อืม
คนปทุมไม่อยากไปเลือกครั้งที่สาม
อืม
ก็เลยเลือกบิ๊กแจ๊สไปซะ
แล้วก็คือคุณผู้ชมเอ่อ
อ่า
มันก็จะเห็นบรรยากาศของทั้งสองฝั่งที่ทีมงานให้ขึ้นมาดูให้สดๆเมื่อสักครู่ว่าเอ่อทางฝั่งที่ผู้ชนะเนี่ยก็ยกมือเฮหน้าตาก็ยิ้มแย้ม
ครับ ชื่นมื่นอ่า
ส่วนทางฝั่งของลุงชาญเนี่ยนะคะ วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น
อืม
บรรยากาศที่บ้านเนี่ยก็จะดูเงียบเหงา
อืมตามก็นั่นนะตามบริบท
ลงไป ค่ะ เนี่ยนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยเทียบกันเลยเทียบกันเลยนะนี่บรรยากาศสดสด
อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยใช่ไหมคะ
สดสดนะเรามีเรามีนักข่าวอยู่ทั้งสองบ้านเลยสองจุดเลยนะฮะ
อืม อืม
เนี่ยฮะ ฝั่งหนึ่งเป็นมูลนิธิจงกลทูปกระจ่างนะฮะของฝั่งบิ๊กแจ๊สแล้วก็อีกที่หนึ่งบ้านลุงชาญอยู่ที่อำเภอสามโคกปทุมธานีเนี่ยฮะฝั่งลุงชาญตอนนี้ก็เดินทักทายขอบคุณ
ค่ะ
ทุกคนที่มารอลุ้นรอเชียร์เนาะหน้าบ้านข้างนอกอ่า
แล้วก็ให้กำลังใจ ก็ถือว่าเป็นสนามใหญ่
ครับ
แล้วก็ เรียกว่าวงการการเมืองเนี่ยจับตามองสนามนี้แหละนะคะ
อืม
ระหว่างลุงชาญกับบิ๊กแจ๊สนะคะคุณผู้ชม
ก็คืออ่ะที่เราว่ากันเมื่อกี้ไอ้ป้ายหาเสียงที่อยู่ที่บ้านลุงชาญที่ว่ามีพรรคเพื่อไทยอยู่นั้นมันอาจจะเป็นของเก่า
อืม อืม โอ้
เออเพราะว่าที่ใช้หาเสียงเนี่ยเหมือนกับว่าคืออย่างเงี้ยเข้าใจเข้าใจอย่างนี้ว่า
นั่นสิ
เหมือนลุงชาญลงรอบเนี้ย ลงเอง
เออ
พรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่ง
เพราะนี่ที่บิ๊กแจ๊สก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมให้สัมภาษณ์แบบนี้
อ่าเพราะว่าบิ๊กแจ๊สให้สัมภาษณ์อย่างนั้นว่าการหาเสียงของลุงชาญเนี่ยมันพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
ว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืมอ่ะนี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ รออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่ณวันนี้เนี่ยนะคะก็
ครับ
นายกอบจ.ปทุมธานีอย่างไม่เป็นทางการก็คือบิ๊กแจ๊สนะคะ
ครับ สู้กันเรียกว่าสุดๆจริงๆ
อืม